ยินดีต้อนรับสู่ช่องนิยายเสียงโนเวนฝากกดติดตามและกดไลค์ด้วยนะคะขอบคุณค่ะ บทที่หกสิบเอ็ดเจอกับไวยสิทธิ์อีกครั้ง ดังนั้นนภาลัยจึงไม่ได้ให้ความสำคัญต่อสถานภาพตัวตนขนาดนั้นแล้วเมื่อก่อนที่ปิดเอาไว้เป็นเพราะว่าไม่อยากให้ได้รับความสนใจอยากที่จะให้ชีวิตที่เงียบสงบกับลูก แต่ตอนนี้ขึ้นพาดหัวข่าวด้วยกันกับพิมพลมาตั้ง สองสาม วันแล้วเงียบสงบกับผีน่าสิ รีบสะพายกระเป๋าเร็วเข้าคนขับรถกำลังรอพวกลูกอยู่นะเธอเร่งเร้า จากนั้นก็ส่งลูกๆออกไป หลังจากที่ไปส่งลูกแล้วนภาลัยก็ออกจากเอเมอรันเบวิลล่าวันนี้เธอต้องกลับไปที่หมู่บ้านสไลด์ ตามถนนที่คึกคักวุ่นวายนภาลัยกะจะซื้อของขวัญให้กับลุงรณิตกำลังจะเดินเข้าไปในห้างสรรพสินค้าคนสองคนที่กำลังทะเลาะวิวาทกันอยู่ไม่ไกลก็ดึงดูดสายตาของเธอเข้า หนึ่งในนั้นคือสิทธิ์นั่นเอง ทำไมถึงมีเรื่องทะเลาะวิวาทอีกแล้วแผลที่หน้าหายดีแล้วเหรอ นี่เธอวิ่งตรงเข้าไปโดยสัญชาตญาณแค่มองแวบเดียวก็จำคนอีกคนที่กำลังตบตีอยู่กับสิทธิ์ได้ขโมยใครก็ได้มานี่หน่อยจับขโมยจับขโมย พอถูกเธอตะโกนเรียกแบบนี้คนคนนั้นก็ตกใจจนปลีกตัววิ่งหนีไปทันที สิทธิ์กำลังจะก้าวเท้าไล่ตามไปแกหยุดเดี๋ยวนี้นะ นภาลัยก็มือเท้าไว้คว้าแขนของเขาเอาไว้ก่อนทำอะไร คุณรู้ว่ามันเป็นขโมยแล้วยังปล่อยมันไปอีกเหรอไวยสิทธิ์โมโหมากแต่ตอนที่เขาเห็นเธออย่างชัดเจนแล้วนั้นก็อึ้งตะลึงไปอีกครั้งสีหน้าท่าทางประมาณว่าทำไมถึงเป็นคุณอีกแล้ว หลังจากผ่านไปสามนาทีณร้านน้ำชาแบบเปิดโล่งแห่งหนึ่งในละแวกแถวนั้น นภาลัยกับไวยสิทธิ์นั่งลงตรงข้ามกันไวยสิทธิ์รินน้ำชาให้กับตัวเองหนึ่งแก้วยกหัวขึ้นดื่มจนหมดแก้วท่าทางสบายๆไม่ยึดติดกับเรื่องเล็กน้อย วางแก้วลงพิงพนักพิงเก้าอี้เขาสีหน้าดูไร้กาจแววตาขี้เล่นคุณดูแล้วไม่เหมือนกับสาวบ้านนอกเลยนะเขาที่ไม่ดูข่าวเมื่อวานก็กลับไปค้นหาใน Google แล้ว นภาลัยยิ่งมองเขาก็ยิ่งรู้สึกว่าเขามีความคล้ายกับพิมพลอยู่ไม่น้อยแต่เขาให้ความรู้สึกที่แตกต่างกับพิมพล คงจะไม่ใช่ลูกนอกสมรสของเขาหรอกใช่ไหม คุณรู้ได้ไงว่ามันเป็นขโมยไวยสิทธิ์รู้สึกอยากรู้อยากเห็น เพราะว่ามันไปขโมยไก่ที่หมู่บ้านของพวกเราแล้วถูกจับได้น่าสิเธอไม่ปกปิดเลยแม้แต่นิดเดียวฉันเคยเจอมันมาก่อน ขโมยไก่ ไวยสิทธิ์หลุดขำออกมาหัวเราะอย่างเล่นใหญ่เกินจริงที่แท้เขาก็แต่งงานกับสาวบ้านนอกคนหนึ่งจริงๆสินะฮ่าฮ่าต้องรู้สึกสิ้นหวังกับการแต่งงานขนาดไหนกันท่านประธานใหญ่ของ ที เอ็ม Group ที่แสนยิ่งใหญ่ ทำไมนายถึงเป็นปฏิปักษ์กับเขาขนาดนี้กันนภาลัยแทบจะไม่สนใจเสียงหัวเราะเยาะของเขาเลยแม้แต่น้อยมองว่าเขาเป็นแค่เด็กคนหนึ่งเท่านั้น เห็นแล้วขัดหูขัดตาเขาพลั้งปากพูดออกมาแววตาเต็มไปด้วยความดูถูกดูแคลนสองขาที่อ้าไว้ยังคงสั่นไม่หยุด นภาลัยอดไม่ได้ที่จะช่วยพูดแทนพิมพลสักสองสามประโยคจริงๆแล้วเขาเป็นห่วงนายมากเลยนะไม่อย่างนั้นเมื่อวานเขาก็คงจะไม่ไปที่สถานีตำรวจหรอก ใครต้องการความเป็นห่วงของเขากันแผลบนใบหน้าของไวยสิทธิ์ยังไม่หายดีแต่นั่นก็ไม่ได้เป็นอุปสรรคต่อการดื้อรั้นของเขา นภาลัยมุมปากยกขึ้นจิบชาของตัวเองต่อไป เด็กหนุ่มคิ้วขมวดพูดถามขึ้นด้วยความไม่สบอารมณ์คุณยิ้มอะไร ฉันยิ้มมันก็เป็นอิสระของฉันนภาลัยพูดขึ้นมีความสุขก็ยิ้มรู้สึกว่าตลกก็ยิ้มมันมีปัญหาเหรอ ไวยสิทธิ์สีหน้าท่าทางขี้เกียจจะสนใจเธอหยิบโทรศัพท์มาดูก่อนจะลุกขึ้นจากไปไม่แม้แต่จะจ่ายบิล นภาลัยมองดูเงานั้นหายวับไปท่ามกลางผู้คน ชายสวมชุดสูทสีดำคนหนึ่งที่อยู่ไม่ไกลยกข้อมือขึ้นมาดูเวลาจากนั้นก็ใช้โทรศัพท์โทรออกไปที่เบอร์หนึ่งณ ที เอ็ม กรุ๊ป พิมพลที่เพิ่งจะเข้ามาในห้องประชุมโทรศัพท์ก็ดังขึ้น เขารับสายเอาโทรศัพท์แนบหูคนในสายพูดรายงานอะไรบางอย่างทำให้สีหน้าของเขาดูเคร่งขรึมอย่างเห็นได้ชัด ทำเอาเหล่าบรรดาผู้บริหารระดับสูงต่างพากันไม่กล้าแม้แต่จะหายใจแรง หลังจากที่วางสายแล้วพิมพลก็มอบหมายงานให้กับฤทธิ์จากนั้นก็หันตัวจากไปการประชุมนี้ให้ฤทธิ์เป็นคนดำเนินการ ตรงทางเดินยานีที่แต่งตัวทันสมัยสวยงามพอเห็นพิมพลที่เดินตรงมาเธอก็จัดการกับสีหน้าท่าทางให้เรียบร้อยสัมผัสได้ถึงรังสีความเย็นเยือกที่แผ่ซ่านออกมาจากตัวของเขา คุณพีม พอเสียงทักทายสิ้นสุดลงพิมพลก็เดินเฉียดไหล่ของเธอไปพอหันไปมองก็พบว่าเขาเดินไปไกลแล้ว การทักทายนี้ช่างเงียบเหงาเหลือเกิน ยานีถูกเขาเมินเฉยใส่ริมฝีปากสีแดงของเธอเม้มเล็กน้อยสูดลมหายใจเข้าลึกๆก้าวเท้าเดินตรงไปที่ห้องประชุมด้วยความสิ้นหวัง หลังจากที่เข้าไปแล้วก็ตรงไปหาฤทธิ์ก่อนจะพูดถามขึ้นเบาๆเขาไปทำอะไร ไม่ทราบแน่ชัดครับ เพื่อนพลายใช่ไหมยานีไม่อดทนแล้ว ฤทธิ์หันมองเธอผมไม่รู้จริงๆครับเรื่องของคุณพีมนอกจากเขาจะเป็นฝ่ายบอกเองแล้วผมก็ไม่เคยถามเลยครับ ยานีกลับมั่นใจได้อย่างเด็ดขาดว่าเพื่อนพาลัยแน่นอน เมื่อก่อนเขาเป็นคนที่ไม่แสดงความรู้สึกใดๆออกทางสีหน้าตั้งแต่ที่นภาลัยโผล่เข้าไปในโลกของเขาเขาก็เริ่มมีอารมณ์ความรู้สึกขึ้นมา บทที่หกสิบสองเธอถูกทิ้งไว้ข้างทาง พิมพลไม่ได้พาคนขับรถไปด้วยตัวเองขับลัมโบกินี่ออกจากบริษัทไป ขับมุ่งตรงไปยังตำแหน่งที่นภาลัยอยู่ ให้ตายสิใครใช้ให้ผู้หญิงคนนี้ไปยุแย่ไวยสิทธิ์กันเธอต้องอยู่ให้ห่างจากเขาสิ กำพวงมาลัยไว้แน่นพิมพลแววตาประหลาดใจ ภายในร้านน้ำชาแบบเปิดโล่งนภาลัยกำลังดื่มน้ำชาครุ่นคิดอย่างตั้งใจอย่างมาก ในเมื่อจ่ายเงินค่าน้ำชาไปแล้วเธอก็กะที่จะดื่มให้หมดแล้วค่อยไปการส่งเสริมความประหยัดมัธยัสถ์เป็นแนวคิดของชาวบ้านทุกคนในหมู่บ้านสไลด์ ดังนั้นตอนที่รถลัมโบกินี่ขับเข้ามาจอดพิมพลมาถึงแล้วเธอก็ยังไม่รู้สึกตัว เธอยังคงครุ่นคิดอยู่เลยว่าในเมื่อพิมพลยอมรับแชมป์กับขวัญข้าวแล้วทำไมถึงไม่ยอมรับไวยสิทธิ์ล่ะเป็นเพราะว่าความผิดที่ทำสมัยวัยรุ่นก็เลยไม่อาจยอมรับได้ ดังนั้นตลอดระยะเวลาที่อยู่ด้วยกันมาก็เลยทำให้ความสัมพันธ์กลายเป็นแบบนี้ จนกระทั่งพิมพลมานั่งลงตรงหน้าของเธอนภาลัยรู้สึกว่าตัวเองหายใจช้าลงไปครึ่งหนึ่งจ้องมองไปที่บุคคลนี้ด้วยความตกใจ ทำไมคุณถึงมาเจอกับไวยสิทธิ์พิมพลไม่พอใจอย่างเปิดเผยใครอนุญาตให้คุณเข้าใกล้เขา ฉันจะเจอกับใครต้องให้คุณเข้ามายุ่งด้วยเหรอนภาลัยไม่ชอบท่าทีของเขาอย่างถึงที่สุดคุณส่งคนมาสะกดรอยตามฉันพิมพลคุณมีสิทธิ์อะไรมาสะกดรอยตามฉัน เธอระเบิดโมโหออกมาทันที ตอบคำถามของผมคุณมาเจอกับไวยสิทธิ์ทำไมสายตาของพิมพลแหลมคมราวกับมีดดาบ วินาทีที่สองตามองสบกันนั้นคลื่นที่มองไม่เห็นเริ่มก่อตัวขึ้นมาอย่าง นภาลัยก็โมโหมากเช่นกันแต่ไม่อยากเกิดความขัดแย้งกับเขา ดังนั้นจึงลุกขึ้นจะเดินจากไป พิมพลลุกขึ้นคว้าแขนของเธอเอาไว้ดึงเธอเข้ามาในอ้อมกอดท่ามกลางสายตาของเหล่าบรรดาผู้คนมากมายผมขอเตือนคุณนะอย่าไปเข้าใกล้ไวยสิทธิ์เด็ดขาด เสียงชัตเตอร์ของกล้องดังขึ้นมาแสงแฟลชสว่างวุบวาบนภาลัยหันมองไปเห็นพวกนักข่าวที่ไม่รู้ว่าโผล่ออกมาจากที่ไหน พิมพลโอบเอวเธอเอาไว้จูบไปที่ริมฝีปากของเธอ หญิงสาวตกใจจนถลึงตาโต เสียงชัตเตอร์ของกล้องดังขึ้นมาเรื่อยๆคุณพิมพ์คุณภาลัยเมื่อตะกี้ยังนึกว่าพวกคุณจะทะเลาะกันซะอีกที่แท้ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีในการแสดงความรักที่แสนดุดันนี่เอง คุณพิมพ์สามารถพาภรรยาของคุณออกมาในวันทำงานแบบนี้ได้แสดงว่าจะต้องรักเธอมากๆเลยนะครับ จูบเสร็จแล้วพิมพลก็โอบไหล่ของเธอก้าวเท้าเดินตรงไปที่รถลัมโบกินี่เปิดประตูที่นั่งข้างคนขับพาเธอเข้าเข้าไปในรถทันที ก่อนจะกลับมายังที่นั่งคนขับไม่นานพิมพลก็ขับรถออกไปอย่างรวดเร็วนภาลัยคิดที่จะกระโดดลงจากรถแต่กลับพบว่าประตูรถเปิดไม่ออกเลยแม้แต่น้อยพออยู่ต่อหน้าของนักข่าวเขานี่ก็ช่างแสดงเก่งจริงๆแสดงความรักอะไรกันเห็นเห็นอยู่ว่าอยากจะฆ่าเธอทั้งเป็นชัดๆตอนที่หันมองไปที่เขาใบหน้าหล่อเหลานั้นเคร่งขรึมอย่างถึงที่สุด เขาโกรธแล้วจริงๆนภาลัยเองก็โกรธเหมือนกันไม่คิดว่าจะส่งคนมาสะกดรอยตามเธอ เธอรัดเข็มขัดนิรภัยพิงพนักพิงเก้าอี้ตัดสินใจหลับตาลงนอนหลับไปเลยก็แล้วกัน จนกระทั่งรถเบรกกระทันหันนภาลัยหงายไปข้างหน้าอย่างแรงเข็มขัดนิรภัยรัดท้องจนเจ็บ ก่อนจะหันมองไปหาเขาทันทีคุณบ้าไปแล้วเหรอ อยู่ให้ห่างจากไวยสิทธิ์พิมพลพูดเตือนขึ้นมาอีกครั้งไม่อย่างนั้นจะต้องรับผิดชอบผลที่ตามมา เขาเป็นลูกนอกสมรสของคุณใช่ไหมนภาลัยพูดเยาะเย้ยออกมาหน้าตาคล้ายกับคุณอยู่ไม่น้อยไม่อย่างนั้นคุณจะกลัวว่าฉันจะไปรู้จักกับเขาทำไม พิมพลแววตาเย็นเยือกไม่ได้ตอบคำถามออกมาตรงๆนภาลัยกลอกตามองบนคุณนึกว่าฉันจงใจไปหาเขาอย่างนั้นเหรอเจอกันโดยบังเอิญเข้าใจไหมมันเป็นชะตากรรมที่ไม่อาจต้านทานได้เข้าใจไหม พิมพลสีหน้าดูไม่ดี บรรยากาศภายในรถเย็นลงมากจู่ๆเธอก็รู้สึกว่าตัวเองไปสะกิดฟางเส้นสุดท้ายของเขาเข้าแล้วพิมพลเข้ามาใกล้ด้วยลมหายใจที่อันตรายมือใหญ่บีบเบาะพนักพิงที่นั่งข้างคนขับเอาไว้แน่น เธอหดตัวหลับตาลง เขาจ้องมองริมฝีปากของเธอผมไม่ชอบพูดพล่ามไร้สาระจะขอเตือนคุณเป็นครั้งสุดท้ายถ้าคุณไปเข้าใกล้ไวยสิทธิ์อีกหลักก็ผมจะทำให้คุณไม่ได้เจอกับแชมป์และขวัญข้าวอีกต่อไป นภาลัยลืมตาขึ้นมาทันทีนึกว่าผู้ชายคนนี้จะจูบเธอเสียอีก ลงไป เธอกระพริบตาปริบๆเหมือนกับหุ่นยนต์ ความเยือกเย็นที่อันตรายมาอบล้อมเธอเอาไว้วินาทีที่เปิดประตูลงจากรถนั้นลัมโบกินี้ก็แล่นไปอย่างรวดเร็วไปพร้อมกับความดุดันและหยิ่งยโสของเขาเธอถูกทิ้งเอาไว้ข้างทาง บทที่หกสิบสามเป็นฝ่ายเข้าไปตีสนิทนภาลัยอยากจะร้องแต่ร้องไม่ออกนี่มันเป็นสถานที่บ้าอะไรเนี่ย บริเวณรอบๆไม่มีสิ่งก่อสร้างใดๆเลยสักนิดแน่นอนว่าวิวทิวทัศน์ก็ไม่เลวเลยเหมือนกันตามข้างทางถนนลาดยางมะตอยที่ยาวเฟื้อยเต็มไปด้วยกอต้นอ้อ เธอหยิบโทรศัพท์ออกมาเปิดแผนที่ค้นหาตำแหน่งอยู่ไกลจากเอเมอรัลเบวิลล่าแล้วก็ยิ่งไกลจากหมู่บ้านซันไลท์ด้วย เธอหันมองหน้าหลังรออยู่สักพักไม่มีรถผ่านมาเลยสักคัน เป็นที่ทุรกันดารมาก ตรงริมแม่น้ำที่อยู่ไม่ไกลเขมินทราเพิ่งจะถ่ายโฆษณาเสร็จเธอหันมองมาโดยไม่ได้ตั้งใจเห็นนภาลัยที่กำลังยืนอยู่ริมถนน คุณเขมกรุณากลับไปเปลี่ยนเสื้อในเพิงกระท่อมก่อนเถอะค่ะเดี๋ยวจะถ่ายฉากต่อไปแล้วนะคะทีมงานท่าทางเคารพนอบน้อม มือที่เรียวบางของเขมินทรายกขึ้นมาเบาๆวันนี้ไม่ถ่ายแล้วพูดจบเธอก็ก้าวเท้าเดินตรงไปข้างหน้า คุณเขมนี่เป็นงานของวันนี้จัดสรรเวลาของทุกคนไว้เรียบร้อยแล้วนะคะ แต่เขมินทรากลับไม่คิดถึงความรู้สึกของพวกเขาเลยแม้แต่นิดเดียว ทีมงานรู้สึกโกรธแต่ว่าไม่กล้าพูดออกไปคุ้นชินกับพฤติกรรมที่พออยู่กันตามลำพังแล้วเย่อหยิ่งเล่นตัวแต่อยู่ต่อหน้าของนักข่าวก็ทำเป็นใสซื่อบริสุทธิ์ของเธอไปแล้ว คุณเขม ผู้กำกับก้าวเดินเข้ามาข้างหน้าขวางทางเธอเอาไว้วันนี้ต้องถ่ายอย่างน้อยสามฉากนะครับเมื่อวานพวกเราได้ยืนยันกับคุณไปตั้งหลายครั้งแล้วนะครับ บอกแล้วว่าไม่ถ่ายก็คือไม่ถ่ายเขมินทราแววตาไม่พอใจฟังรู้เรื่องไหม คุณเขมผู้กำกับรู้สึกอับอายหมดแล้วซึ่งศักดิ์ศรี ตอนที่เขมินทรากำลังก้าวเดินอีกครั้งพวกนักข่าวก็ถือไมโครโฟนก็เดินเข้ามา เธอขมวดคิ้วแน่นแล้วก็คลายออกใบหน้ายิ้มแย้มอย่างอ่อนหวานทันทีแม้แต่ถ้ายืนเองก็เปลี่ยนเป็นใสซื่ออย่างรวดเร็ว คุณเขมวันนี้คุณสวยจังเลยขอรบกวนเวลาทำงานของคุณสัก สองสาม นาทีได้ไหมคะ คุณเขมต่อไปคุณวางแผนที่จะวาง character ใสซื่อบริสุทธิ์อีกไหมคะจะรับบทเป็นคุณแม่ของลูกไหม คุณเขมได้ยินมาว่าถ้าคุณไม่ถ่ายละครก็จะกลับไปรับช่วงต่อธุรกิจหลายร้อยล้านของตระกูลจริงไหมคะ สายตาของเขมินทรามองทอดออกไปยังนภาลัยที่อยู่ไม่ไกลเป็นระยะระยะตราบใดที่เธอไม่ไปไหนตัวเองก็จะยอมให้สัมภาษณ์แต่โดยดี ดังนั้นเธอจึงพูดตอบไปด้วยน้ำเสียงอ่อนหวานจะไปคิดจริงจังกับข่าวลือนอกวงการไม่ได้นะคะ ฉันทำได้แค่พยายามทำในสิ่งที่อยู่ในความรับผิดชอบของฉันอย่างสุดความสามารถเท่านั้นค่ะฉันชอบถ่ายละครมาตั้งแต่เด็กแล้วค่ะ แต่ทำไมถึงได้ยินมาว่า บี เจ ดี Group ฝึกอบรมให้คุณเป็นทายาทรับช่วงต่อล่ะคะ คุณเข็มคุณยังมีน้องชายอยู่ด้วยหนึ่งคนไม่ใช่เหรอคะเขาน่าจะอายุประมาณสิบสองปีแล้วใช่ไหมไม่ค่อยปรากฏตัวตามที่สาธารณะเลยปกป้องอย่างดีขนาดนี้ไม่ใช่ว่ากำลังได้รับการฝึกอบรมให้เป็นทายาทรับช่วงต่ออยู่ใช่ไหมคะ เขมินทรามุมปากยกโค้งอย่างสมบูรณ์แบบในเมื่อน้องชายได้รับการปกป้องคุ้มกันดีมากๆถ้าอย่างนั้นพวกคุณก็ไม่ได้คำตอบอะไรจากฉันหรอกค่ะขอบคุณพวกคุณที่สนับสนุนฉันขอบคุณสำหรับความชื่นชอบที่เหมือนเดิมไม่เคยเปลี่ยนนะคะวันนี้ฉันยังมีธุระต่อต้องขอตัวก่อนนะคะ พูดจบตอนที่ทอดสายตามองไปอีกครั้งนั้นก็ไม่เห็นเงาของนภาลัยแล้ว เธอรู้สึกลนลานขึ้นมาอย่างเลี่ยงไม่ได้ก้าวเดินตรงไปข้างหน้าทันที ที่นี่เรียกรถลำบากเธอจะไปไหนได้ ผู้กำกับมีความทุกข์ใจที่ยากจะแสดงออกมาบุคคลนี้ยิ่งอยู่ยิ่งเล่นตัวหยิ่งทะนงมากขึ้นเรื่อยๆทำไมสมัยก่อนกับตอนนี้ถึงแตกต่างกันได้มากขนาดนี้กันนะ แน่นอนว่านภาลัยเรียกรถไม่ได้อยู่แล้วเธอเดินไปตามริมถนนยังคงครุ่นคิดถึงปัญหานี้อยู่ปากพูดพึมพำไวยสิทธิ์อินอภัยทำไมถึงนามสกุลอินอัมภัยล่ะหรือว่าแม่นามสกุลอินอภัย พิมพลรู้ตอนไหนว่ามีลูกชายคนนี้ คิดคำนวณจากอายุ ยี่สิบ ปีของเด็กชายคนนี้แล้วพิมพลมีเขาตอนอายุ สิบแปด เขาอายุยังน้อยไม่มีความกล้าพอก็เลยไม่ยอมรับลูกชายคนนี้ใช่ไหม นภาลัยยิ่งคิดก็ยิ่งรู้สึกว่านี่มันเป็นแค่ความเป็นไปได้เพียงอย่างเดียวเท่านั้น เพราะว่านอกจากความสัมพันธ์นี้แล้วก็ไม่มีอะไรที่สามารถทำให้ปฏิสัมพันธ์ระหว่างพวกเขากลายมาเป็นแบบนี้ได้อีก ไวยสิทธิ์ดูถูกดูแคลนเขาอย่างถึงที่สุดพิมพลก็ดูเหมือนจะเย็นชาใส่เขาแต่ภายในใจกลับสนใจเขาอยู่ไม่น้อย รถเปิดประทุนคันหนึ่งมาจอดลงข้างๆนภาลัยหันมองเห็นเขมินทราออกมาจากที่นั่งคนขับวินาทีนั้นเธอเหมือนกับเจ้าหญิงที่เดินออกมาจากฉากละครเวทีแต่งตัวสวยสดงดงามแต่งหน้าละเอียดละออ ไปไหนเขมินทราหันมองมาทางเธอให้ฉันไปส่งไหมที่นี่เรียกรถลำบาก นภาลัยไม่อยากมีปฏิสัมพันธ์กับเธอมีความทรงจำบางส่วนมาปฏิปต่อกันในหัวทำให้เธอรู้สึกว่ามันยากที่จะเชื่อ เขมินทรามองสำรวจเธอก่อนจะพูดถามตรงๆพวกเราเคยเจอกันที่ไหนมาก่อนหรือเปล่า ในงานเลี้ยงวันเกิดของเบญญานภาลัยตอบกลับไปอย่างนิ่งสงบ เขมินทรากลับส่ายหัวฉันไม่ได้หมายถึงครั้งนี้ฉันหมายถึงสมัยก่อน บทที่หกสิบสี่เล่นไม่ชนะเขา นภาลัยอึ้งตะลึงไปเล็กน้อยก่อนจะกลับมานิ่งสงบตามปกติคุณคงจะจำผิดแล้วล่ะค่ะ สองตามองสบกันเขมินทราจำลักษณะของเธอได้อย่างฝังใจนั่นเป็นความรู้สึกที่คุ้นเคยแต่ไม่ว่ายังไงก็นึกไม่ออกเลยว่าเคยเจอกันที่ไหนมาก่อน นภาลัยยิ้มเล็กน้อยให้กับเธออย่างมีมารยาทก่อนจะก้าวเท้าเดินจากไป ตอนที่ลมพัดมาเบาๆหัวใจของเธอก็ราวกับถูกอะไรบางอย่างมาขีดข่วนภาพตรงหน้าก็พร่ามัวเล็กน้อย ถ้าไม่ใช่เพราะว่าเขมินทรามากระตุ้นยุแย่เธอครั้งแล้วครั้งเล่าชั่วชีวิตนี้เธอก็อาจจะไม่มีทางได้เชื่อมความสัมพันธ์กันกับตระกูลรุจิพรอย่างแน่นอนณ ที เอ็ม กรุ๊ปพอรถลัมโบกินี้เพิ่งจะมาจอดสนิทอยู่ตรงหน้าอาคารหลักโทรศัพท์ก็ดังขึ้นมา พิมพลปลดเข็มขัดนิรภัยอย่างง่ายๆสบายๆเขาหยิบโทรศัพท์ออกมาดูสายที่โทรเข้ามาก่อนจะกดรับสาย คุณพิมพ์ครับเขมินทราเป็นฝ่ายเข้ามาตีสนิทกับคุณนายนพาตรงริมถนนครับแต่ว่าคุณนายไม่ได้ขึ้นไปบนรถของเธอลูกน้องรายงานถนนสายนี้เรียกรถลำบากมากจะให้คุณนายเดินกลับไปจริงๆหรือครับ พิมพลแววตานิ่งลึกเขาครุ่นคิดวางสายไปก่อนจะรัดเข็มขัดนิรภัยแล้วสตาร์ทรถอีกครั้ง นภาลัยเดินอยู่ตามลำพังคนเดียวถนนลาดยางมะตอยสายนี้แทบจะไม่มีรถแล่นผ่านเลย ไม่คิดว่าพิมพลจะเอาเธอมาทิ้งไว้ที่นี่เขายังมีความรู้สึกอยู่ไหมนี่มันเหมือนกับปีศาจเลือดเย็นชัดๆกลับไปที่หมู่บ้านสไลด์ไม่ได้เดินกลับไปก็ไม่รู้ว่าใช้เวลานานแค่ไหนแล้วก็ไม่รู้ว่าขาของลุงรณิตดีขึ้นแล้วหรือยังด้วยเหมือนกัน ภายในรถเปิดประทุนที่จอดอยู่ริมถนนนิ้วมือที่งดงามแวววาวของเขมินทราจับคางเล็กน้อยคิ้วขมวดเบาๆเธอคิดยังไงก็คิดไม่ออก ว่านภาลัยเป็นใครกันแน่ ความรู้สึกที่คุ้นเคยทั้งยังตื่นตกใจเล็กน้อยแบบนี้มันมาจากไหนกัน ทำไมตั้งแต่ที่เจอกับนภาลัยจิตใจของเขมินทราก็เปลี่ยนเป็นตื่นตระหนกอยู่ไม่สุขขึ้นมา เสียงของโทรศัพท์ที่ดังขึ้นดึงความคิดของเธอกลับมา หยิบโทรศัพท์ออกมารับสายอีกฝั่งเชิญเธอกลับไปถ่ายทำที่กองถ่ายท่าทีดีอย่างถึงที่สุดแฝงไปด้วยความขอร้องอ้อนวอน ฟังไม่รู้เรื่องหรือไงบอกว่าวันนี้ไม่ถ่ายแล้วไงเธอตัดสายไปด้วยความรำคาญกลอกตามองบนใส่ เธอมีสิทธิ์ที่จะทำตัวหยิ่งทะนง ผู้สนับสนุนโฆษณานี้คือ บี เจ ดี Group เธอเป็นถึงทายาทผู้รับช่วงต่อ บี เจ ดี Group ในอนาคตเชียวนะ รถลัมโบกินี่แล่นอย่างรวดเร็วพุ่งทะยานตรงไปยังตำแหน่งที่นภาลัยอยู่ พิมพลกำพวงมาลัยไว้แน่นแววตาสีดำขลับจับจ้องไปข้างหน้า นึกถึงตอนที่พาเธอไปเปิดตัวต่อสาธารณะครั้งแรกในงานเลี้ยงวันเกิดของเบญญาสายตาที่เธอมองมนุษย์ศิลป์มันดูแตกต่างออกไป ตอนนี้เธอก็เป็นอาจารย์ของกรินอีก ความสัมพันธ์ของเธอกับเบญญาไม่เลวเลยคนเขาเป็นถึงลูกสาวของนายกเทศมนตรีเป็นคนที่สตรีผู้มากลากดีมากมายนับไม่ถ้วนต่างเข้าไม่ถึง แล้วผู้หญิงใช้ชีวิตอยู่ในหมู่บ้านที่ยากจนมาเจ็ดปีแค่คนเดียวจะไปมีความสัมพันธ์กับคนเหล่านี้ได้ยังไง หลังจากผ่านไปประมาณสิบนาทีรถลัมโบกินี่ก็มาจอดข้างๆนภาลัย ล้อรถทิ้งรอยเบรกลากยาวเอาไว้บนถนนเสียงเบรกนั้นทำให้เธอสะดุ้งตกใจ บ้าหรือไงนภาลัยหันมองไปพบว่าเป็นเขานั่นเอง นอกจากรู้สึกตกใจแล้วก็แทบไม่อยากจะสนใจเขาเลยแม้แต่น้อยดังนั้นจึงเร่งฝีเท้าเดินตรงไปข้างหน้าอย่างรวดเร็ว รถลัมโบกินี่ก็เคลื่อนตัวไปข้างหน้านิดหน่อยมาหยุดอยู่ข้างตัวเธออีกครั้ง ครั้งนี้นภาลัยวิ่งไปเลยตรงๆพิมพลแววตานิ่งลึกเขาสตาร์ทรถอีกครั้งความเร็วของรถเท่ากับระดับความเร็วที่เธอวิ่ง นภาลัยรู้สึกโกรธไม่คิดว่าเขาจะเล่นแบบนี้เธอจะไปวิ่งชนะลัมโบกินี่ได้ยังไง พิมพลดูเหมือนว่ามีเวลาเหลือเฟือเขาจับพวงมาลัยด้วยมือข้างเดียว มืออีกข้างวางตรงหน้าต่างรถควบคุมความเร็วเอาไว้สายตามองไปที่เธอเหมือนกับกำลังครุ่นคิดอะไรอยู่ ด้วยความที่งอนอยู่เธอเผลอวิ่งมาไกลหลายร้อยเมตรโดยที่ไม่รู้ตัว เธอที่ปกติแล้วไม่ค่อยได้ออกกำลังกายสองขาปวดจนเริ่มอ่อนแรงไม่ไหววิ่งแบบนี้ต่อไปไม่ได้กันแล้วแน่ๆสุดท้ายก็หยุดลงอย่างหายใจหอบหืด ก้มลงค้ำหัวเข่านภาลัยเริ่มรู้สึกเวียนหัวเล็กน้อย สายตาเหลือบไปมองข้างๆเห็นรองเท้าหนังที่แวววับหนึ่งคู่เข้ามาในสายตา เธอหลับตาอย่างยอมรับชะตากรรมสูดหายใจลึกๆอยู่สองสามทีก่อนจะยืนตัวตรงเงยมองไปหาเขา พิมพลสองมือล้วงกระเป๋ากางเกงยืนอยู่ตรงหน้าของเธอพูดถามอย่างเยาะเย้ยเล็กน้อยกะจะวิ่งกลับไป เธอกัดฟันคุณนี่มันโหดเหี้ยมจริงๆจากนั้นก็เดินอ้อมรถเปิดประตูรถออกเข้าไปนั่งที่นั่งข้างคนขับอดกลั้นความโกรธเอาไว้ในใจ พิมพลยิ้มก่อนจะขึ้นไปบนรถเช่นกัน พาเธอมาส่งยังเอเมอรันเบวิลล่าแววตาของเขานิ่งลึกริมฝีปากเม้มเล็กน้อยหันมองเธอเป็นระยะระยะไม่มีใครรู้ว่าเขากำลังคิดอะไรอยู่ โทรศัพท์ดังขึ้นเขาก็ไม่ได้รับสายถึงขนาดที่ไม่แม้แต่จะมองดูสายที่โทรเข้ามาเลยแม้แต่น้อย บทที่หกสิบห้าพ่อบ้านประวิตรรู้สึกเศร้าเสียใจณภาลัยรู้สึกว่าเขาขยะแขยงมากบ้าอำนาจเอาแต่ใจจนทำให้เธอหงุดหงิด เห็นเห็นอยู่ว่าทิ้งเธอเอาไว้แท้ๆแล้วก็วิ่งแจ้นมารับเธออีก เขาชอบเธอเข้าแล้วใช่ไหม ไม่ไม่เป็นไปไม่ได้ณภาลัยคิดในใจเขาก็แค่อยากจะให้เธอรักษาแผลไฟไม่ให้กับแม่ของเขาก็เท่านั้น ตลอดทั้งทางทั้งสองคนไม่มีปฏิสัมพันธ์กันเลยแล้วก็ไม่รู้ความคิดของอีกฝ่ายเช่นกันณภาลัยเปิดเพลงขึ้นมาตามอำเภอใจตัวเอง เธอคือเจ้าหญิงจากในเทพนิยายเรื่องนั้นยืนอยู่ท่ามกลางแสงสว่างไสวฉันสวมใส่หน้ากากที่แสนหรูหราหมุนตัวหลบเข้าไปในชุดสีดำขอเชิญมาเต้นรำร่วมกันกับฉันก่อนที่เทพนิยายเรื่องนี้จะจบลง เขาไม่ชอบฟังเพลงแต่ก็ไม่ได้ห้ามไม่ให้เธอฟังเช่นกัน คนที่กล้ามาทำตัววุ่นวายในรถของเขาเธอก็คือคนแรก ไม่รู้ว่าเริ่มตั้งแต่เมื่อไรที่ความรู้สึกที่มีต่อผู้หญิงของเขาเริ่มไม่เหมือนเดิม ลัมโบกินี่เข้ามาจอดในลานบ้านของเอเมอรันเบวิลล่านภาลัยหันไปมองเขาดูเหมือนว่าเขาไม่มีทีท่าว่าจะปลดเข็มขัดนิรภัยออกณภาลัยลงจากรถมาอย่างรู้งานปิดประตูของรถไปดิงปึงก้าวเท้าเดินตรงไปยังห้องรับแขก พิมพลเหลือบมองเธอสายตานิ่งลึก สตาร์ทรถอีกครั้งสีหน้าท่าทางเยือกเย็นโหดร้ายเขาจะต้องตรวจสอบความสัมพันธ์ของเธอกับตระกูลรุจิพรต่อไปนี่เป็นเรื่องที่เขาเป็นกังวลใจมากที่สุดในตอนนี้ ต้องรู้ไส้รู้พุงคนที่อยู่รอบตัว หลังจากที่ณภาลัยเข้าไปในห้องรับแขกแล้วก็ขึ้นไปชั้นบนเธอกลับไปที่ห้องหยิบโทรศัพท์นั่งลงบนโซฟาเปิดไฟล์ออกทำการร่างข้อตกลง เธออยากจะให้ช่วยรักษาแม่ของเขาเขาก็ต้องตกลงยอมรับเงื่อนไขของเธอเสียก่อน ข้อแรกต่อไปห้ามไม่ให้เขาส่งคนสะกดรอยตามเธออีก ข้อสองต่อหน้าของลูกจะต้องสวมบทบาทพ่อเป็นอย่างดีโดยเฉพาะต่อหน้าของขวัญข้าวเด็กผู้หญิงคนนี้หลังจากที่เติบโตแล้วจะได้ไม่เจอกับผู้ชายเลวๆข้อสามแยกห้องนั้นกันตั้งแต่วันนี้จัดเตรียมเตียงใหม่ห้องใหม่ให้เรียบร้อยให้ฉันได้มีพื้นที่ส่วนตัวของตัวเอง หลังจากที่เขียนเสร็จแล้วนภาลัยก็ตรวจสอบหนึ่งรอบจากนั้นก็ลงไปชั้นล่าง พ่อบ้านประวิตรในบ้านมีเครื่องปรินเตอร์ไหม พ่อบ้านประวิตรที่กำลังเก็บกวาดโต๊ะโต๊ะกาบอยู่ในห้องรับแขกพอได้ยินแบบนั้นก็หันมองมาคุณนายต้องการปริ้นเหรอครับผมช่วยได้นะครับ นภาลัยมุมปากยกขึ้นถ้าอย่างนั้นเพิ่มไลน์สิเดี๋ยวฉันจะส่งไฟล์ไปให้ พ่อบ้านประวิตรหยิบโทรศัพท์ออกมาทั้งสองคนสแกนเพิ่มเพื่อนในไลน์กัน นภาลัยส่งไฟล์เสร็จก็พูดเตือนไปอย่างยิ้มแย้มเล็กน้อยสองฉบับนะขอบคุณค่ะจากนั้นก็นั่งลงบนโซฟาหยิบรีโมทออกมาเปิดโทรทัศน์ช่องรายการเศรษฐกิจการเงินปรากฏพิมพลขึ้นมา เขาในโทรทัศน์ไม่หล่อเหมือนตัวจริงพวกนักข่าวเหล่านั้นต่างพากันท่าทางเหมือนกับบ้าผู้ชาย พ่อบ้านประวิตรมาถึงยังห้องปริ้นตอนที่เขาปริ้นออกมาเห็นเนื้อหาในข้อตกลงนั้นใจก็สั่นกระตุกอย่างแรง มือที่จับข้อตกลงเอาไว้ก็แข็งทื่อ ข้อตกลงกับคุณพีมอย่างนั้นเหรอ ทำไมเธอถึงต้องเซ็นข้อตกลงกับคุณพีมด้วย ทะเลาะกัน เธอร้องขออะไรจากคุณพีมกันนะ ความต้องการแต่ละข้อมันไม่ใช่ง่ายๆเลยแถมท่าทีแข็งกระด้างขนาดนี้น้ำเสียงไม่เหมือนกำลังปรึกษาพูดคุยกันเลยด้วย สิ่งที่ทำให้พ่อบ้านประวิตรรับไม่ได้ที่สุดก็คือคุณนายจะแยกห้องนอนกับคุณพีม เดิมทีทั้งสองคนกำลังอยู่ในช่วงพัฒนาความสัมพันธ์กันแยกห้องนอนแบบนี้มันได้ที่ไหนกันล่ะ คุณนายพ่อบ้านประวิตรถือข้อตกลงตรงไปอยู่ด้านหน้าของเธออย่างรีบร้อนลนลานท่าน ท่านกับคุณพีมเกิดอะไรขึ้นเหรอครับ ไม่มีอะไรนภาลัยเงยขึ้นมองเขามุมปากยกขึ้นขอบคุณค่ะรับมาจากมือของเขาไปทำงานของตัวเองได้แล้วล่ะ พ่อบ้านสีหน้าเศร้าเสียใจลังเลอยู่นานสองนานสุดท้ายก็เปิดปากพูดขึ้นคุณนายครับคุณพีมไม่เก่งเรื่องปฏิสัมพันธ์กับผู้หญิงถ้ามีตรงไหนที่เขาทำให้คุณนายรู้สึกโมโหฐานให้อภัยเขาได้ไหมครับ นภาลัยรู้สึกประหลาดใจเล็กน้อยเธอส่ายหน้าเปล่าเปล่าคุณพ่อบ้านเข้าใจผิดแล้วเขาไม่ได้มายุแย่ให้ฉันโมโหฉันก็แค่คว้าโอกาสที่จะได้เจรจาแลกเปลี่ยนข้อตกลงกับเขาเท่านั้นก่อนหน้านี้เขาบังคับให้ฉันเซ็นสัญญาที่ไม่ค่อยยุติธรรมน่า พ่อบ้านประวิตรเห็นเธอพูดขึ้นอย่างยิ้มแย้มท่าทางดูไม่โศกเศร้าเลยแม้แต่นิดเดียวก็ไม่ได้พูดอะไรต่อ แต่พ่อบ้านประวิตรรู้สึกเป็นห่วงอนาคตของพวกเขาทั้งสองคนจริงๆณ ที เอ็ม กรุ๊ปอาคารที่สูงตระหง่านส่องแสงเจิดจรัสท่ามกลางแสงยามเช้า พิมพลเดินเข้าไปในตัวอาคารเขารูปร่างสูงใหญ่รังสีออร่าเยือกเย็นสองมือล้วงกระเป๋าก้าวเดินขึ้นไปบนลิฟต์ สวัสดีครับคุณพีม สวัสดีค่ะคุณพีม คำกล่าวทักทายที่แตกต่างกันมากมายดังขึ้นมาน้ำเสียงเคารพนอบน้อมเหมือนกันเหล่าบรรดาพนักงานอดไม่ได้ที่จะมองดูเขาอยู่สักพักหัวใจเอาแต่เต้นตึกตักอย่างอดกลั้นเอาไว้ไม่อยู่ ชั้นยี่สิบสองตอนที่พิมพลเดินออกจากลิฟต์ก็เจอกับยานีที่เดินตรงมาพอดี จบตอนข้าขอขอบคุณทุกท่านที่กดติดตามและให้การสนับสนุนด้วยนะคะ